สวัสดีครับ ท่ามกลางสภาวะที่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีการหยุดชะงักนะครับ เพราะว่าวิกฤตไวรัส แต่ก็มีหลายกิจกรรมก็ยังดำเนินการต่อไป สิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือสภาวะของคนไทยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นมันไปได้ ช็อตต่อช็อตครับ ค่อยๆคิดวันต่อวัน ไม่ใช่ว่าเราไม่มองการไกลนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องมองใกล้ๆ ชัดๆ ก้าวไปทีละนิด เพราะว่าคนเราต้นทุนไม่เหมือนกัน ถ้าเรามองหรือว่าคิดไปไกลเนี่ย แน่นอนว่าสิ่งที่ได้มาคือความกังวลความเครียด แก้ปัญหาไปทีละเปราะนะครับ มันเป็นแค่อุปสรรคเล็กๆ ที่มาทดสอบความแกร่งของเรา เราต้องอยู่ต่อไปนะครับ เราต้องชนะทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินให้ได้ อย่าไปยอมแพ้นะครับ ซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากที่รัสเซียพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ 5 มานานหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็หมายมั่นปั้นมือจะเข้าประจำการในปลายปี 2562 แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ก็คือการเกิดอุบัติเหตุของเครื่องบินทดสอบ su-57 แล้วก็มีการเปิดเผยว่าเกิดจากการขัดข้องของระบบบังคับนะครับ ซึ่งอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นก่อนหน้าจะมีกำหนดเข้าประจำการ su-57 ไม่นาน ทำให้ต้องเลื่อนการเข้าประจำการ su-57 ออกไปนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีคำถามมากมายว่า su-57 เนี่ยพร้อมแค่ไหน ดีกว่า F-22 Raptor หรือไม่ แต่ว่ารัสเซียก็มั่นใจนะครับว่า su-57 เนี่ยเกิดมาเพื่อคว่ำ F-22 Raptor แล้วก็มีการตั้งชื่อ su-57 อย่างไม่เป็นทางการว่า Raptor Killer และรัสเซียก็พร้อมผลิต su-57 นะครับเพื่อเข้าประจำการในกองทัพ แล้วก็มีแผนผลิต su-57 เพื่อการส่งออกด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเรียกว่า Su-57E แต่ก็มีข่าวมาว่านายทหารระดับสูงไม่ค่อยพอใจ su-57 เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างแพง แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ตามมามหาศาล ยิ่ง su-35 ครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เอาเทคโนโลยีบางส่วนมาจาก su-57 แต่ว่าไม่เป็นสเตลนะครับกลับทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดไว้ในสงครามซีเรีย และราคาก็ถูกกว่า su-57 มาก มันก็อาจจะมีคำถามว่า su-57 จำเป็นไหมสำหรับกองทัพของรัสเซียนะครับ หรือว่าชะตากรรมของ su-57 เนี่ยจะซ้ำรอย F-22 Raptor ที่มีราคาสูงเกินไปจนเกิดปัญหาต่อโครงการจน Raptor เนี่ยต้องหยุดโครงการลงไปนะครับ แต่ว่าทางสหรัฐอเมริกาก็สร้างเครื่องบินสเตลท์ที่มีขนาดเล็กลงมาอย่าง F-35 Lightning II รูปแบบของสงครามเปลี่ยนไปจากเดิมมากนะครับ เปลี่ยนไปจากช่วงของสงครามเย็น ความต้องการเครื่องบินเนี่ยลดลงครับ อย่าง su-57 มีแผนที่จะเข้าประจำการแค่ 70-80 ลำในกองทัพของรัสเซียนะครับ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราดูจากแนวโน้มที่รัสเซียวางแผนไว้นะครับ แน่นอนว่าสหรัฐอเมริกามาผลิตเครื่องบินสเตลท์ขนาดเล็กอย่าง F-35 รัสเซียก็มีแผนผลิตเครื่องบินสเตลท์ขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ เพื่อเข้ามาเสริมกับ su-57 รัสเซียเริ่มศึกษาความเป็นไปได้นะครับในการพัฒนาแพลตฟอร์มยุทธวิธีใหม่ เพื่อมาเสริมกับ su-57 ด้วยเครื่องบินยุคที่ 5 ที่มีขนาดเล็ก หรือว่า Light Fifth Generation Fighter Jet นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ MiG RSK ได้ทำการศึกษาหรือว่าคำนวณทางอากาศพลศาสตร์ของเครื่องบินเครื่องยนต์คู่นะครับที่มีน้ำหนักเบา โดยเปรียบเทียบกับเครื่องบินชาติตะวันตก ที่คาดว่าจะมีในช่วงปี 2563 ถึง 2568 โดยข้อมูลนี้ก็ถูกบรรจุไว้ในรายการของกองทัพ โดยมีงบประมาณอยู่ที่ 4 ล้านรูเบิลนะครับ หรือว่าประมาณ 1,758,000 บาท ความเป็นไปได้ของการสร้างเครื่องบินสเตลท์ขนาดเล็กของมิกได้ประกาศออกมาในปี 2560 นะครับ โดยดิมิทรี โลโกซิน รองนายกรัฐมนตรีของรัสเซีย โดยรองนายกรัฐมนตรีคาดว่าเครื่องบินสเตลท์ขนาดเล็กเนี่ยจะขึ้นบินได้ในปี 2568 ข้อมูลเพิ่มเติมจากกองทัพบอกว่ามันจะมีเครื่องยนต์คู่ ต่อมาผู้บริหารของ UEC คลิมอฟครับบอกว่าเครื่องยนต์จะเป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยจะพัฒนามาจากรุ่น RD-33 นะครับ ซึ่งตอนนี้ RD-33 ก็ใช้อยู่ใน mig-29 แล้วก็ mig-35 และทางรัสเซียก็มีการพูดคุยเรื่องเครื่องบินสเตลท์รุ่นเล็กนี้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เหมือนกันนะครับ ในวงการอุตสาหกรรมของรัสเซียก็ได้เปิดเผยว่าเครื่องบินสเตลท์รุ่นเล็กนี้จะเรียกว่า MiG-XX นะครับคำว่า MiG-XX ก็คือรอตัวเลขว่าจะเอาอะไรมาใส่แทน XX นะครับ และก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการตัดสินใจ เครื่องบิน MiG-XX นะครับจะเอาเทคโนโลยีบางอย่างมาจาก su-57 เช่นการเก็บอาวุธในลำตัว วัสดุที่มีน้ำหนักเบา ความเป็นสเตลท์และเครื่องยนต์จะแรงกว่าเครื่องที่ใช้อยู่ใน mig-35 ในปัจจุบันนะครับสาเหตุที่ต้องสร้าง MiG-XX ขึ้นมา เพราะว่าราคาค่าใช้จ่ายของ su-57 เนี่ย แล้วก็ปัญหาของ su-57 ที่มีน้ำหนักเยอะ เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นปัญหากับการโจมตีภาคพื้นดินนะครับ ในอดีตนี่สหภาพโซเวียตจะมีการสร้างเครื่องบิน2ลำพร้อมกันเสมอนะครับ เช่น su-30 กับ mig-29 ลำนึงจะหนักก็คือ su-30 อีกลำจะเบาก็คือ mig-29 นะครับ นอกจากนั้นด้วยเทคโนโลยีบางอย่างจาก su-57 ที่มีอยู่แล้วนะครับ จะทำให้โครงการของ MiG-XX เนี่ยสร้างได้อย่างรวดเร็วใช้เวลาไม่เยอะ และเครื่องบินสเตลท์ที่มีน้ำหนักเบาแบบนี้นะครับก็เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการ F-16 เครื่องบินในยุคที่ 4 บวกนะครับ อันนี้ข่าวเขาเขียนไว้แบบนี้ครับ ไม่กล้าเขียนว่าจะมาเป็นคู่แข่งของ F-35 พูดตรงๆก็ได้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับเครื่องบินสเตลท์ขนาดเล็กของรัสเซีย แต่ว่ามีเครื่องยนต์คู่นะครับ อารมณ์ก็จะประมาณ mig-35 แต่ว่าเป็นสเตลท์ประมาณนั้นนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือชะตากรรมของ su-57 จะเหมือนกับ F-22 Raptor หรือไม่ su-57 จะหยุดโครงการด้วยเครื่องบินกี่ลำน่าสนใจมากนะครับ เพราะถ้า MiG-XX ออกมาเนี่ยราคาถูกกว่า su-57 แน่นอน และข้อจำกัดของ su-57 นะครับ ก็เหมือนกับ F-22 Raptor เป๊ะๆนะครับ จะจบเหมือนกันไหมนี่คือคำถามแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนะครับ นี่ก็เป็นข่าวที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้นะครับแอดมินก็พยายามนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากทุกวันแล้วครับยังไงก็ช่วยกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับขอบคุณครับ